Free game ไม่ร่วงเลยนี่ว่าวันนี้ แต่ถ้าไหลแบบนี้ free game ไม่ต้องมีก็ได้ฮะถ้าไหลแบบนี้ free game ไม่ต้องมีก็ได้300ไปครับจบจบไป จบจบไป โอเค จบจบไปไม่ต้องอะไรต่อแล้วจังหวะนี้ <laughs> จบสวยครับทุกคนจบสวยครับ ฟึบ ฟึบ โอเค โอเค โอเค93 บาทสวยฮะไป14 6 บาท
คำเตือนไม่เกรงใจใคร คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงมากเกินกว่าจะรับได้ เช่น การเล่นแล้วหมดตูด เพราะงั้นอาจเกิดความอันตรายต่อผู้ชมได้ ผู้ชมควรจะเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า 18 ปี ก่อนรับชมด้วย ที่สำคัญกรุณากดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มดูทุกครั้ง จะดีที่สุด For
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมช่อง @K Channel @K Slot @K เดนเซไปข้างหน้าและข้างหลังและก็กระดับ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 ต่อกันไปด้วยนะครับ ของจริงต้องเปิดช่องแบบนี้เท่านั้นนะครับโอเคมา ก็ก่อนจะรับชมคลิปอะไรของเราก็ตามกันแล้วแต่นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปออกมาอีกเยอะๆเลยนะครับผมโอเคมา ก็ เริ่มเลยละกันนะจะได้ไม่เสียเวลาอะไรมากมายนะครับผม ไป วันนี้เล่นมาจองเวนะครับทุน50 35 บาทจะพูด53ซะงั้น โอเคเดินเบ็ดบาท ยังไง ทุนมันน้อยอย่างเงี้ยเล่นยังไงเล่นอย่างนี้แหละฮะไป bet บาทก็ใจเย็นฮะ bet บาท bet 2 บาททุนน้อยอ่ะเราจะไปเอาแบบ กดปุ้งปังปุ้งปังแล้วแบบเอาแบบเป็นหมื่นเป็นพันเหมือนแบบที่เขารีวิวกันมันเป็นไปไม่ได้ฮะ มันเล่นบ้านๆก็เล่นบ้านๆนะฮะ สวยครับรอลุ้นรอไหลไปเรื่อยแล้วกัน ถ้าเกิดจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไง ถ้าเป็นเกมที่รู้สึกว่า ทุนมันน้อยจริงๆอ่ะ mahjongway ก็ตอบโจทย์นะ mahjongway อย่างเงี้ย มันจะมีเกมฮิตอยู่ประมาณ 3-4 เกมฮะที่แบบทุนไหนก็เล่นได้คือพวกแบบมาจองเวย์สาวถ้ำแมวทองคำแมวนรกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฟีเจอร์มันคือแบบมันตัวคูณมันเวอร์ไงพอตัวคูณมันเวอร์อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ ไปไหล ไหลได้ไหลไป ไหลได้ไหลไป ตัว25 บาทไม่แย่นะไม่แย่นะ
5条，东园一点红，
ไป
东园一点红。
22 บาทครับผม ไอ้ลืมดูฮะตอนนี้ ขึ้นมา100แล้วก็ไปดิ ไม่ทันใจเลยเทอร์โบได้ไหม เออ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ โอเค40 บาทเปิดมาดีซะงั้น เปิดเกมมาดีแล้วเปิดเกมมาดีแล้ว ฟึบฟึบ สวยฟึบ โอเค ฟึบ โอเค10สวย โอเคถ้ามาอย่างนี้ได้ก็ perfect แล้วแหละฮะ45 บาทเพียวๆมา ฟึบ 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 ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ เฮ้ยมา ไหลได้ไหลไปก่อน ไหลได้ไหลไปก่อนจะอะไรก็ช่างครับไหลได้ไหลไปก่อน ฟึบ โอเคสวย โอเคสวย32 บาทอ่ะก็มาดีครับ ก็มาดีวูวู53 บาท โอเคเปิดดีฮะ เปิดดีเปิดดี อย่างเราต้องทบเบ็ดเท่านั้นฮะ ต้องทบเบ็ดเท่านั้น โอเคสวย ไป ฮึบ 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 โอเค เปิดมาได้เรื่องวะ83 บาท มีอีกไหมมีอีกไหม มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมที่ลืมจ่ายเฮ้ย ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้ เจอแค่สูตรทบเบ็ดนี้ก็เอาเรื่องแล้ว ฟึบ ฟึบ นี่ไง ปังไป ปังไปเต็มหน้าไปหนึ่งทีเต็มหน้าไปสองที เอาเรื่องว่ะ ฟึบ ฟึบ โอเค โอเค โอเค93 บาทสวยฮะไป14 6 บาท เอ้ย130ทบเบ็ดครับจังหวะเนี้ย ถ้ามาอย่างนี้ทบเบ็ดแน่นอน ฟึบ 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 เฮ้ย วันนี้ไหลรัวๆเกิน วันนี้ไหลรัวๆเกินมาจองวี แต่เพิ่งสังเกต free game ไม่ร่วงเลยนี่ว่า free game ไม่ร่วงเลยนี่ว่าวันนี้ แต่ถ้าไหลแบบนี้ free game ไม่ต้องมีก็ได้ฮะถ้าไหลแบบนี้ free game ไม่ต้องมีก็ได้300ไปครับจบไป จบไป เออ โอเค จบไปไม่ต้องอะไรต่อแล้วจังหวะนี้ <laughs> จบสวยครับทุกคนจบสวยครับ จบสวยๆไม่ต้องมีอะไรมาคั่นมากลางนะฮะโอเค ทิ้งไว้สั้นๆแล้วกันวันนี้คลิปนี้นะฮะก็ free game ไม่เข้าไม่เป็นไรแต่วันนี้คือโอ้โหเต็มอิ่มไหลไปเรื่อยเจอทบ bet 4กับ bet 8 2 bet จบฮะ bet 2 bet 4 bet 8ทบไป 2-3 bet นี้ก็คือว่าจบเหลือๆแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม